เดินตลาดย้อนยุค ไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี นั่งซาเล้งชมสวนเกษตรพอเพียง ชมวิถีชีวิตชาวบ้าน นอนโฮมสเตย์ใกล้ชิดธรรมชาติ สูดหายใจลึกๆ รับโอโซนบริสุทธิ์ กับวิถีเกษตรโอโซน บ้านซับสีทอง
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายประทีปมุ่งแรมกลางนะครับประธานชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัติวิถีบ้านซับสีทองครับ วันนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวนะครับ บ้านซับสีทองนะครับ หมู่ที่ห้า ตำบลซับสีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งการเดินทางจากชัยภูมิ ถึงซับสีทองก็ประมาณ สามสิบห้า กิโลนะครับ โดยมาเส้นตรงสายน้ำตกตาดโตนนะครับท่าหินงมและห้วยผักหนาม นะครับ พอมาถึงห้วยผักหนามก็จะจะเลยมาซับสีทองนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ชุมชน ท่องเที่ยว OTOP นวัติวิถีบ้านซับสีทองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดรับนักท่องเที่ยวนะคะ จุดแรกนะคะ ก็จะมาชมตลาดทุกวันเสาร์นะคะ แล้วก็วันจันทร์ค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมกราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อแสงอาทิตย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านนะคะ แล้วก็กิจกรรมนั่งซาเล้งชมสวนค่ะ อาหารประจำถิ่นนะคะ อาหารพื้นถิ่นนะคะ ก็จะมีห่อหมกหน่อไม้นะคะ แล้วก็แกง แล้วก็น้ำพริกคั่วไก่นะคะ แล้วก็ผักสดปลอดสารนะคะ ซึ่งปลูกอยู่ในบ้านซับสีทองนะคะ เป็น ผักสดผลไม้ปลอดสารพิษตามฤดูกาลนะคะ อาหารที่ท่านจะได้ทานก็คือมีอยู่ใน พื้นถิ่นอยู่แล้วนะคะ ตามฤดูกาลนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเลยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มกิจกรรมแปรรูปหรือกลุ่มสินค้า OTOP ในชุมชนของเราก็มีสิบผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็สวนเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงนะคะ ก็จะมีวัดพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีนะคะ แล้วก็มอหินขาวนะคะ เขื่อนลำปะทาวนะคะ ป่าโปงพันปีนะคะ แล้วก็มีสุสานหินพันปี แล้วก็มีน้ำตกนะคะ ซึ่งหน้านี้หน้าฝนก็น้ำก็จะเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็มีกลุ่มนวดสมุนไพรนะคะ หลังจากเข้าชมสวนเมื่อยแล้วก็จะมาพักผ่อนกับบรรยากาศของการนวดการใช้สมุนไพรไทยนะคะ ภูมิปัญญาพื้นถิ่นกับกลุ่มนวดสมุนไพรที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิในโครงการ OTOP นวัตวิถีนะคะ ปีหกหนึ่งนะคะค่ะแล้วก็จะมีบรรยากาศต้อนรับแบบอบอุ่นกับบ้านกลุ่มบ้านพักรับรองในชุมชนหรือโฮมสเตย์นะคะของบ้านซับสีทองก็จะมีกลุ่มโฮมสเตย์ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ กับบรรยากาศที่ น่าพักผ่อนความปลอดภัยนะคะ สะอาด แล้วก็จะมีอาหารเช้านะคะ พร้อมอ ทานได้เลยที่บ้านพักโฮมสเตย์ในราคาเบาๆนะคะ ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัดวิถีบ้านซับสีทองก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะมาเยือนด้วยวิถีไทยบ้านวิถีชุมชนท้องถิ่น ตลาดย้อนยุค ย้อนหาความสุขกับวิถีไทยบ้านที่นวัดวิถีบ้านซับสีทองค่ะ
ก็ขอเชิญพี่น้องทุกท่านมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวมาชมกันนะครับ สินค้าของเราตลาดของเราจะเปิดในวันเสาร์นะครับ วันเสาร์และวันจันทร์ นะครับ ก็ขอให้พี่น้องมาพักผ่อนหย่อนใจมามาเที่ยวกันครับ สนุกมากๆครับ เป็นบรรยากาศที่สวยๆเลยครับที่ซับสีทองของเราครับ
อบอุ่น เป็นกันเอง และอัธยาศัยดี มีวิถีชีวิตเกษตรพอเพียง และเรียบง่าย แวะชิมชมตลาดย้อนยุคทุกวันเสาร์ เข้าใกล้ชิดโอโซนธรรมชาติแบบวิถีชาวบ้าน กับวิถีเกษตรโอโซน บ้านซับสีทอง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย